เอาละครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้อง Easy Game ทุกคนนะครับพบกับผม Benz Easy Game ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Bad to Bad Apocalypse กันต่อนะครับ หลังจากคราวที่แล้ว นี่เราติดค้างกันไว้ ว่าจะไปทำเจ้า Battle Armor ในสุดเราก็ทำได้แล้ว
Wow.
คราวนี้นะครับท่านผู้ชมทุกคน สนุกกัน นี่คือ stat พื้นฐานของมันนะครับ damage เก้าสิบสี่ เอช พี สูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ ป้องกันบวกสิบห้า damage ที่ได้รับลบแปดนะครับผม โอ้ น่าจะไปบวกกับพวกบอสได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ ข้อดีก็คือมันสามารถสวมใส่ครับ ใช่ครับ สวมใส่อย่างนี้ฟ้าบ แล้วเราก็ยิง เมื่อเวลามันเสียหรือว่าใช้จนหลอดเลือดข้างบนหมดปุ๊บ เราไม่สามารถเพิ่มด้วยยาหรืออาหารอะไรพวกนี้นะครับ เราจะต้องนี่ครับ เราจะต้องหาชิ้นส่วนมาซ่อมแซมมันครับ พวกนี้ครับ พวกนี้เลยครับ เอามาซ่อมแซม แต่ไม่เยอะมากครับ เป็นชิ้นส่วนที่เราหาได้ง่ายครับผม เอาละครับ นี่เดี๋ยวลองสวมดูครับ ข้อเสียมันก็มีคือมันไม่สามารถเอาเข้าบ้านตามดันเจียนต่างๆของแผนที่ต่างๆได้ครับ และซึ่งฐานทัพหลักเราข้างในก็ไม่สามารถเอาเข้าไปข้างในได้ครับ <laughs> อันนี้คือเราต้องจอดไว้ข้างนอกนะครับ <laughs> ว่าจะจอดเท่ๆข้างในสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เราจอดไว้ใกล้ๆรถถังเราก็ได้ครับ ไม่เหมือนเป็นคลังแสง <laughs> เป็นคลังแสงเรานะครับ โอเค งั้นเราไปลุยบอสกันเลยดีกว่าครับ อ่า น่าจะเป็นบอสนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจไม่ได้เลย อยากมาเจอพร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ว่ามันจะมีอะไรในสัญญาณเตือน เราจะไหวหรือไม่ อ่า เราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go ไปครับ ไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้นี่เองครับ เดี๋ยวเราลงจากแผนที่ลงมาข้างล่างสุด อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดแผนที่หรือว่ามาสำรวจบอสก่อนเลยครับ อยากรู้เหมือนกัน อยากประเดิมพร้อมกับคุณผู้ชมเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธกันนะครับ อ่า เปลี่ยนลูกกระสุนก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วนี่ครับ ผมไปฟาร์มมาครับ นอกรอบได้ชิ้นส่วนอาวุธเลเวลห้ามาด้วยนะครับ <laughs> สีม่วงก็มีนะครับ โอเค เราไปตีบอสกันดีกว่าครับ น่าจะบอสแหละผมว่านะ เอาละฮะ ไปลุยกันดีกว่าครับ ดูท่าทางการเดินรูปร่าง ก็เท่ดีนะครับ เหมือนกันดั้มเลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงซ่อมก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป บุกบาฟาดงกันครับ โอเค ขออนุญาตซ่อมก่อนนะครับ โอเค เราไปลุยกันครับ ฟูส เท่ากับเรามีเลือดสองหลอดเลยนะครับอย่างนี้ กดสแกนดูสิ อ่า สแกนไม่เห็นเลยนะครับตรงนี้ เอ๊ะ ชักน่ากลัวแล้วสิครับ ทำไมสแกนไม่เห็นอะไรเลย แปลกๆนะครับ โอ้ มีแต่เศษซากครับผม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเวลอะไร ถ้าเวลเยอะต้องวิ่งนะครับ โอ้ มีกองเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ กองซากศพครับ ซากศพตัวอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความมืดใกล้เข้ามา มันจะมีซัมมอนอย่างอื่นไหม เวลอะไร เวลแปดเหรอครับ ลองดูกันครับ อ่านี่ครับ ลองครับ อย่าไปกลัว โอ้โห
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
เดี๋ยว อะไรขึ้นครับ <laughs> โอ้ ทีเดียวตาย แต่ผมว่าผมน่าจะสู้ได้ แต่ต้องหาวิธีก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โห คืออยากจะบอกว่า สุดๆครับ ดอกเดียว ทั้งคณะครับ และ Battle Armor ผม ไปอยู่กับดงบอส โอ้โห แต่ยิงมันเข้าอยู่นะครับ ยิงมันเข้าอยู่ ไม่ได้ครับ ต้องแก้แค้นครับ อือหือ โอ้ย มันเรียกพวกด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โอ้ ไม่ใช่แล้วครับ โอ้ย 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 ผมจะไหวไหมครับ <laughs> โอ้โห โอ้ย เออ มานี่ มานี่ โอ้โห แตก ได้จะเกือบจะครึ่งหลอดอยู่แล้ว อื้อหือ ครับ และนี่ก็คือความพยายามในรอบที่ห้าของผมครับ มันใกล้ตายแล้วครับ เรามาดูกันเลยครับว่าบทสรุปจะเป็นยังไง โดนสตันครับ แย่แล้ว อย่ามา โอ้โห
โหยหาความรักความเมตตา
ครับผม ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราเอาหุ่น Battle Armor ไปแตกในด่านบอสเลเวลแปดครับ เหมือนจะเป็นบอสคิมิล่านะครับ ผมได้ทำการพยายามฟาร์มอยู่หลายครั้ง แล้วก็ไปสู้ใหม่อยู่หลายครั้งครับ ซึ่งไม่เป็นผลครับ ยังไม่ไหวครับ อาจจะต้องได้ของสีม่วงก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะโดนแรงมากครับ ระยะมันไม่ได้ ถ้าเล่นสไนป์หมดทุกตัวระยะได้ครับ แต่ด้วยที่ว่าเรามีปืนกลกับลูกซองด้วย ระยะไม่ถึงครับ เอ่อ งั้นเอาไว้ของถึงแล้วเราค่อยไปลุยกันต่อครับ ส่วน Battle Armor นั้นฝากมันไว้ก่อนครับ เจอกันแน่ เจอกันใหม่ <laughs> โอเคครับผม งั้นระหว่างนี้เราจะไปทำอะไรดีเอ่ย โอเค งั้นก็ไปดูแผนที่ในแผนที่อื่นๆก่อนเลยครับ เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ เนี่ยบอสเวลเลเวลแปดครับ ยังไม่ไหว เกินมือไปครับ เกินมือไป ฝากไว้ก่อนนะ งั้นวันนี้เรามาเปิดแมปนี้กันดีกว่าครับ แล้วก็พูดคุยกัน อ่า สบายๆครับผม อาจจะต้องเปิดแมปให้ครบทั้งหมด หาของให้ได้สักนิดหนึ่งครับ ถึงจะกลับไปสู้กับเขาได้ กับคิเมล่าได้ ลองพยายามสามครั้งแล้ว ปั๊มยาสู้แล้ว มันมีช่วงจังหวะที่เขาทุบหินนะครับ ซึ่งจังหวะมันเร็วมากครับ ไอ้ปล่อยพิษยังไม่เท่าไหร่ จังหวะทุบหินนี่คือถ้าโดนระยะใกล้ๆตายเลยครับทีเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากเกินไปครับ มีรอบหนึ่งทำได้ถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ไหว ถึงสู้ต่อไปเวลาที่เหลือเจ็ดนาทีก็ไม่พอ เพราะตัวเราตายหมด แล้วเราไปชุบเพื่อนไม่ได้ ออกใหม่ก็เริ่มเลือดใหม่ ก็ยังคิดไม่ออกว่า อ่า เราจะจัดการกับมันยังไงดี ถึงจะมีคนไหน เอ่อ ท่านใดพอทราบวิธีฆ่ามันด้วยเลเวลเท่านี้ของเท่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ เปิดรับทุกความคิดเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าพักสมองจากการที่กำจัดมันไม่ได้ ตึงครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็สู้มันได้ อย่าเพิ่งท้อสิเว้นเอาละครับ งั้นเราก็เริ่มฟาร์มเริ่มเก็บของไล่เปิดแผนที่ไปก่อนเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเต็ม ส่วนเรื่องบอส อ่า ถ้าเรามีของในระดับหนึ่งก็น่าจะไหวครับ เอาจริงๆผมว่าไหวงั้นวันนี้เรามาเปิดแผนที่นี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาไปคิดหาทางอีกทีหนึ่ง ไอ้เจ้ารถถังตัวนี้ก็ยิงแรงเหมือนกันนะครับ โดนภาคพื้น <laughs> อันนี้โดนทางอากาศ โห ไอ้คำว่าโดรนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่บินแล้วบังคับหรอครับ มันมีภาคพื้นกับทางอากาศ หรือว่ามันจะเป็นคำเรียก เป็นคำ เป็นคำ เรียกสำหรับ อ่า สิ่งที่บังคับจากรีโมทระยะไกลหรือเปล่าครับ หรือเคลื่อนที่ยังไง ใครรู้ตอบใต้คอมเมนต์ทีครับ ว้าว ได้ของอยู่ครับ ต้องดูว่าระดับไหน แหม Better Armor Better Armor เปิดตัวได้แป๊บเดียวเองครับ ไปซะแล้ว โอ้โห ด้วยความที่เราเปรี้ยวเกินไปครับ คิดว่าไหว เอา เอานะ ไหวนะ ทำอะไรเกินตัวไปหน่อยครับ ซึ่งก็เลยทำให้เราต้องมาฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้นี่เอง จังหวะถ้าเราสามารถเล่นได้โดยที่มันไม่โดนจังหวะลูกหินมันอยู่ใกล้ๆ น่าจะได้อยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเวลาจะทันหรือเปล่า แต่ลูกซองหมดประโยชน์เลยครับ อาจจะไม่ได้ใช้ยิงเลย ระยะที่จะทำการยิงมันได้ต้องอยู่ประมาณนี้ครับ ยิงได้นิดหน่อยแล้วก็ต้องหนี ยิงได้นิดหน่อยก็ต้องหนี ซึ่งมันวิ่งเร็วด้วยนะครับ มันมีจังหวะชาร์จด้วย ช่วงที่เรามีเฮลิคอปเตอร์ เอ่อ เรียกร้องความสนใจมันก็โอเคอยู่ครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะสนใจตลอดนะ บางทีมันก็หันแว้งกลับมาหาเราเหมือนกันครับ ต้องมาดูกันอีกทีว่าเราจะหาวิธียังไงดี นอกจากฟาร์มของ ลองดูหลายๆวิธีครับ อาจจะมีสักวิธีที่เราได้ มันต้องมีเหลี่ยมมีมุมไหนที่ทำมาเพื่อกำจัดไอ้ตัวนี้ครับ อ่า achievement ปลดล็อก อ่า แต่ผมจะไม่ดูสปอยนะครับ ผมจะ อ่า พยายามที่จะ หาวิธีด้วยตัวเองก่อนครับ หาจนแบบจนสุดทาง ตอนนี้ยังไม่สุดทางครับ แต่แค่รู้สึกเหนื่อยกับการปั๊มยาครับ ก็เลย มาหยุดพักก่อนครับ เอ้า จะวิ่งไปไหนนะ โจมตีไอ้พวกเป็ก ทำไมพวกแกไปอยู่ที่นี่ ทำไมพวกแกไม่ไปยิงไอ้เจ้าคิวิล่านั่น ฮะ โอ้แมปเยอะเหมือนกันนะครับ เหล็กเยอะเลย ไม่รู้คุณผู้ชมจะเบื่อก่อนหรือเปล่า ดูความล้มเหลวผมต้นคลิปก็ได้ครับ <laughs> ใครเล่นเกมนี้อยู่ก็ ระมัดระวังในการที่จะ ไปแหย่มกับมันนะครับ ให้ตัวเราโหดสักนิดนึง ค่อยไปครับ เอาจริงถ้ามีปืนสีม่วงหรือไม่ชุดสีม่วงสักหน่อยกันก็น่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีเลยผมที่ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าต้องเป็น sniper ล้วนๆเลยครับ ยิงไกลๆ ตัวมันไม่หนามากนะเอาจริง ผมว่าตัวมันไม่ได้หนาเท่าไหร่หรอก เราได้ยิงนะ ประเด็นคือมันโจมตีแรงมากครับ แล้วมันมีโจมตีหลายรูปแบบ มีกระแทกพื้น ชาร์จกระแทกพื้น คือทีเดียวตายครับ อย่างที่สองก็คือปล่อยพิษออกมาครับ อันนี้โดนทีครึ่งหลอด ถ้าโดนสถานะติดพิษก็ต้องรีบปั๊มครับ เดี๋ยวตาย แล้วก็มีอีกท่านึงครับ เป็นท่าเหมือนขย้ำหรือตบอะไรนี่นะครับ หินกระเด็นออกมา คือดอกเดียวร่วงเหมือนกันครับ หินกระเด็น ถ้าโดนถักๆก็อาจจะเหลือประมาณหนึ่งในสามแค่นั้นนะครับเลือด เดี๋ยวก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวนอกรอบผมอาจจะไปเปิดแผนที่ให้หมด แล้วก็ลองหาวิธีหาของเพิ่ม ดูว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่า อาจจะได้ ของม่วงมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ต้องมาลุ้นกัน ฟาร์มชิวๆเลยครับตอนนี้ ได้เปิดแผนที่อย่างเดียว นี่ก็น่าจะอยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วครับ <laughs> หมดแรงครับ หมดแรง หาวิธีฆ่ามันไม่ได้ คือถามว่า ได้ครับ รู้วิธีที่เราสู้มันได้ แต่โอกาสที่จะสู้มันได้ยากครับ อย่างแรกคือยาก เราต้องคอยเติมเลือด ต้องคอยหลบ คอยระวัง ต้องคอยทำ damage ให้มันอีก ซึ่งเวลาเรามีจำกัดแค่ สิบสี่ นาทีครับ ใช่ถูกต้องแล้วครับ มีเวลาจำกัดแค่ สิบสี่ นาทีในช่วงกลางคืน เอ้ย กลางวันครับ พอช่วงกลางคืน ไม่ได้เลยครับ มันเรียกพวกมา เฉพาะกลางวันมันก็ summon เจ้าหมาป่ามาแล้วครับ มาเป็นฝูงเลย แต่มันออกมาก็ไม่ได้หนามากนะครับ เราสามารถปาระเบิดจะยัดไปได้ ก็สามารถเคลียร์ได้เหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังจริงๆคือตัวมันเองนะครับ ตัวเจ้าบอสนั่นแหละครับ โอเค ผมว่าหยุดฟาร์มแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าฟาร์มต่อไป <laughs> กลัวคุณผู้ชมจะเบื่อ เดี๋ยวผมฟาร์มนอกรอบดีกว่า ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านแล้วก็ตัดคลิปลาไปก่อนนะครับ ไว้เราจะมาแก้แค้นมันใหม่ด้วยกัน ไอ้เจ้าบอสคิเมล่า ผมหมายหัวไว้แล้ว ก็ใครที่ติดตามอยู่ คอยให้คำแนะนำ คอยดูคลิปผมก็กราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีให้สำหรับคนทำคลิปเกมแนวนี้ครับผม ทำแล้วมีคนดู มีคนติดตาม มีคนคอยพูดคุยอย่างนี้มันก็แบบว่าเหมือนเราเนี่ยได้แบบมีปฏิสัมพันธ์ได้สร้างแบบเอออย่างน้อยเราทำขึ้นมาก็มีคนชอบนะอะไรเงี้ย ตัวเงินผมไม่เคยคิดจะได้เลยครับ <laughs> ทำเพราะอ่าอยากหาอย่างอื่นทำเผื่อจะเจอแนวทางที่เราชอบครับ ผมไม่ได้อ่าเป็นนักแคสโดยตรงนะครับ ดูจากการพูดจากอะไร <laughs> ลิ้นยังพันกันอยู่เลยครับ แต่ก็พยายามครับ พยายามทำคลิปดีๆ ทำคลิปออกมาให้เพิ่มมากขึ้นครับ พยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆ โอเค พูดมากเรามาถึงไหนแล้ว ไม่ไม่เปิดแล้วดีกว่า ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราเอาบอสลงกันดีกว่า ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังถึงตอนนี้ โอเค ยิงไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เรามาลากัน หลังจากฆ่าตัวนี้เสร็จ โอเค สวัสดีครับผม ไว้เจอใหม่ part หน้า อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ